เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทรพิมเสน อัตราส่วนพื้นที่สีเขียว สิบ ประเภทนะครับ ต่อจำนวนประชากรนะหน่วยเป็นตารางเมตรต่อคน ของแต่ละเขตในกรุงเทพมหานครณวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แสดงโดยฮิสโตแกรม ได้ดังนี้นะครับนะก็คือเจ้าฮิสโตแกรมเนี้ยนะก็แสดง อะไรล่ะพื้นที่สีเขียว สิบ ประเภทเนี่ยมีอะไรบ้างนี่ไม่รู้นะเอาเป็นว่าแสดงพื้นที่สีเขียวต่อต่อคน นะครับนะยังไงก็อย่างแท่งแรกเนี่ยบอกว่า ในกรุงเทพเนี่ยมี พื้นที่สีเขียวต่อคนเนี่ยระหว่าง ศูนย์ถึงยี่สิบ ตารางเมตรต่อคนนะเออ นะ พบว่ามีอยู่ ยี่สิบเก้า เขต นะครับนะ หรือนะครับหรือแท่งที่สองเนี่ยบอกเราว่านะครับพื้นที่สีเขียวระหว่าง ยี่สิบถึงสี่สิบ ตารางเมตรก็คือกว้างขึ้นมาหน่อยอะนะครับต่อคน นะมีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด เขตเออประมาณเนี้ยนะครับ นะเอ่อ แล้วก็หรือว่าแท่งที่สามเนี่ยบอกว่าพื้นที่สีเขียว สำหรับคนคนหนึ่งเนี่ยที่มี สี่สิบถึงหกสิบ นะครับในเขตที่มีพื้นที่สีเขียวสำหรับคนคนหนึ่งเนี่ย สี่สิบถึงหกสิบ ตารางเมตรเนี่ย นะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด เขตเอออย่างเงี้ยนี่ก็คือสิ่งที่ฮิสโตแกรมบอก หรือ นะ สำหรับ เขตที่มีพื้นที่สีเขียว สำหรับคนคนหนึ่งนะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับต่อคนอะนะครับ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตาราง เมตร นะครับต่อคนมีอยู่แค่หนึ่งเขต นะครับ เออ อ่ะอันนี้คือสิ่งที่ฮิสโตแกรมบอกเรานะครับนึกภาพออกไหม นะ ก็คือง่ายๆอย่างเงี้ยนะเอ่อถ้าเอาคนทุกคนเนี่ยไปอัดอย่างเช่นอย่างเช่นเราจะดูเขตเขตไอ้ เนี่ยไอ้ที่มีพื้นที่สีเขียวระหว่าง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเนี่ยหมายความว่า ถ้าเอาคนทั้งหมดในเขตเนี่ยไปอัดกันในพื้นที่สีเขียวอ่ะนะครับทั้งหมดนะ ปรากฏว่าเราสามารถแบ่งพื้นที่สีเขียวเหล่านี้ให้คนแต่ละคนเนี่ยได้ระหว่าง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เอออันนี้นะคือความหมายของมันนะครับนะทีนี้ประเด็นคืออะไรครับประเด็นก็คือคำถามก็คือว่า ข้อหนึ่งจะมีสักกี่เขตที่อัตราส่วนพื้นที่สีเขียวสิบประเภทนี้นะครับต่อประชากรเนี่ยน้อยกว่า สี่สิบ ตารางเมตรต่อคนเออลองไปนับดูที่มีกี่เขต นะสองมีกี่เขตที่อัตราส่วนพื้นที่สีเขียวเนี่ยไม่น้อยกว่า แปดสิบ ตารางเมตรต่อคนสามถ้าเขตที่มีอัตราส่วนพื้นที่สีเขียวสิบประเภทต่อจำนวนประชากรมากที่สุด นะมีประชากรทั้งหมด หนึ่งหมื่น เอ่อ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันส องร้อยสามสิบห้า คน จะสรุปได้หรือไม่ว่ามีพื้นที่สีเขียวในเขตนั้นไม่น้อยกว่า ห้า ล้านตารางเมตร เออ นี่ก็ต้องคำนวณนิดนึง นะครับ อ่ะ เอาอย่างนี้นะ เริ่มมาดูกันทีละข้อแล้วกันนะ ดูข้อที่หนึ่งก่อน มีเขต มีกี่เขตที่อัตราส่วนพื้นที่สีเขียว สิบ ประเภทต่อจำนวนประชากร นะ น้อยกว่า สี่สิบ ตารางเมตรต่อคน เราก็ลองไปดูตรงนี้ครับ นะ เอ่อ น้อยกว่า สี่สิบ ตารางเมตรต่อคน ก็มันจะครอบคลุมแท่งฮิสโตแกรมเนี่ยสองแท่งเนี่ย นะครับ ก็คือแท่งแรกเนี่ยมัน คือแสดงพื้นที่สีเขียว ศูนย์ถึงยี่สิบ แท่งที่สอง แสดงพื้นที่ ยี่สิบถึงสี่สิบ แสดงว่าแท่งที่แสดงพื้นที่ ศูนย์ถึงสี่สิบ หรือน้อยกว่า สี่สิบ ตารางเมตรต่อคนเนี่ยมันก็คือสองแท่งเนี้ย งั้นเราก็เอาจำนวนเขตของสองที่สองแท่งเนี้ยแสดงเนี่ยเอามาบวกกันนะครับ เออ แท่งแรกเนี่ยมันแสดง อ่า มันบ่งบอกบ่งบอกจำนวนเขตเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเก้า เขต นะ เออ แท่ง แท่งที่สองเนี่ยบ่งบอกว่ามี สิบเอ็ด เขตนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่ เอ่อ มี เขตที่มีพื้นที่สีเขียวนั้นน้อยกว่า สี่สิบ นะครับ ก็คือครอบคลุมสองแท่งเนี้ยน้อยกว่า สี่สิบ ตารางเมตรต่อคนเนี่ย ก็เอา ยี่สิบเก้า ตั้งมาบวกกับ สิบเอ็ด นะ ก็ได้เป็น สี่สิบ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็ตอบง่ายๆว่ามีอยู่ สี่สิบ เขตนะครับ ที่มีพื้นที่สีเขียว มีอยู่ สี่สิบ เขต เออ นะ สี่สิบ เขต ที่มีพื้นที่สีเขียวน้อยกว่า สี่สิบ ตารางเมตรต่อคนนะครับ โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ไม่ยากนะครับ สอง มีอยู่กี่เขตที่อัตราพื้น อัตราส่วนพื้นที่สีเขียว สิบ ประเภทเนี่ย ต่อจำนวนประชากรไม่น้อยกว่า แปดสิบ ตารางเมตรต่อคน นะ ไม่น้อยกว่า แปดสิบ ตารางเมตรต่อคน เราก็ลองไปดู ที่แท่งที่สาม แท่งที่ แท่งที่สี่ แท่งที่ห้า แท่งที่หก อ่ะ ก็คือสามแท่งขวาสุดอ่ะ มันแสดงถึงพื้นที่สีเขียวที่อยู่ระหว่าง อย่างแท่งเนี้ยแสดงพื้นที่สีเขียวระหว่าง แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย แท่งนี้ระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ แท่งนี้ระหว่าง สองร้อยแปดสิบ ถึง สามร้อย นะครับ เออ ก็เราก็นับรวมกันอ่ะนะ ก็คืออย่างนี้ นะ ระหว่าง แปดสิบ ถึง เขตพื้นที่สีเขียวนะ ไม่น้อยกว่า แปดสิบ ก็คือมากกว่า แปดสิบ อ่ะ นะครับ เป็น แปดสิบ ขึ้นไปอ่ะ เออ ง่ายๆก็คือ แปดสิบ ขึ้นไป นะครับ เราก็ลองนับดู แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย เนี่ย มีอยู่กี่ กี่เขตครับ มีอยู่ หนึ่ง เขต นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็มีอยู่ หนึ่ง เขต แล้วก็ สองร้อยแปดสิบ ถึง สามร้อย ก็มีอยู่ หนึ่ง เขต เออ รวมทั้งหมดก็เป็นกี่เขตครับ ก็เอา หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง ก็ สาม เขตนั่นเอง นะครับ เออ อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อสองก็ตอบ สาม เขตครับ นะก็ง่ายๆไม่ยากนะครับ ข้อที่สาม ถ้าเขตที่มีอัตราส่วนพื้นที่สีเขียวสิบประเภทต่อประชากรมากที่สุดเนี่ยมีประชากรทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบห้า คนจะสามารถสรุปได้หรือไม่ว่าพื้นที่สีเขียวในเขตนั้นไม่น้อยกว่า ห้าแสน เฮ้ย ห้าสิบ ล้าน ตารางเมตร อืม ข้อนี้ยังไง เอางี้ก่อน ไปดูเขตที่มีพื้นที่สีเขียวต่อประชากรมากที่สุดก่อน นะครับ เออ แท่งที่ แสดงพื้นที่สีเขียวมากที่สุดก็คือแท่งนี้ ถูกไหม แท่งนี้ก็มีพื้นที่สีเขียวระหว่าง สองร้อยแปดสิบ ถึง สามร้อย นะครับ เออ สูงสุดที่ สามร้อย อ่ะ นะครับ เออ น้อยสุดที่ สองร้อยแปดสิบ นะ แล้วเขา เราสนใจแท่งนี้นะ ประชากรมากที่สุดก็คือแท่งนี้ เขาสนใจว่า เราบอกได้หรือไม่ว่า เจ้าพื้นที่นี้เนี่ยมี พื้นที่สีเขียวไม่น้อยไปกว่า เอ่อ ห้าสิบ ล้าน นะครับ ก็เอาอย่างนี้เราก็ลองคำนวณนะครับ เออ ว่าพื้นที่สีเขียว นะ เราลองคำนวณที่ พื้นที่สีเขียว เราสนใจพื้นที่สีเขียวที่ ที่มากที่สุดนะ เรากำลังสนใจแท่งนี้อยู่นะ แท่งนี้เนี่ยมันมีพื้นที่สีเขียวน้อยสุดของแท่งนี้ก็คือ สองร้อยแปดสิบ นะครับ เออ อัตราส่วน อัตราส่วน น้อยสุด นะของแท่งขวาสุด น้อยสุดคืออะไรครับ คือ สองร้อยแปดสิบ เออ เราลองมาคิดที่อัตราส่วน สองร้อยแปดสิบ นะ ว่ามันจะให้พื้นที่เนี่ยเป็นเท่าไหร่ นะ เออ อ่ะ ลองมาดูนะครับ ว่าที่ สองร้อยแปดสิบ ให้พื้นที่เท่าไหร่ ก็เราก็ลองดูอย่างนี้ นะครับ เอ่อ สอง เลข สองร้อยแปดสิบ เนี้ยบอกเราว่า นะ ประชากรหนึ่งคน จะครอบมีพื้นที่สีเขียว สำหรับให้คนคนหนึ่งอ่ะ สองร้อยแปดสิบ ตารางเมตร นะ เออ นี่คือสิ่งที่ตัวเลขนี้บอกเรา ทีนี้เขาบอกว่าถ้ามีประชากร หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นสองพัน เอ่อ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบห้า คน จะคิดออกมาคำนวณออกมาเป็นพื้นที่จะต้องมีพื้นที่สีเขียวเท่าไหร่ถึงจะได้อัตราส่วน สองร้อยแปดสิบ งั้นพื้นที่สีเขียวที่ครอบคลุม หนึ่งแสนกว่าคนเนี่ยมันเราก็หาได้โดยเอา หนึ่งแสนสองหมื่น หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบห้าเนี่ยเอามาคูณกับสองร้อยแปดสิบครับ มันจะได้เลขออกมาเป็นเท่าไหร่ นะเลขออกมาก็เป็น ห้าหนึ่ง ศูนย์สองห้าแปดศูนย์ศูนย์ โอ้ห้าสิบเอ็ดล้าน ตรมตรม นะครับห้าสิบเอ็ดล้าน สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ตารางเมตรนะครับอันนี้คือน้อยสุดนะ เออน้อยสุดสำหรับพื้นที่ที่มีพื้นที่สีเขียวมากสุดเนี่ยจะมีพื้นที่อย่างน้อยๆแล้วเนี่ยนะต้องมีพื้นที่อย่างน้อยๆเนี่ย ห้า สิบเอ็ดล้านกว่าลูกบาศก์ เมตรเพราะฉะนั้นถ้าเราจะกล่าวว่าสามารถสรุปได้หรือไม่ว่าพื้นที่สีเขียวในเขตนั้นต้องไม่น้อยกว่า ห้าแสน ตารางเมตร นะครับเออเราก็ ก็สรุปได้นะเออก็คือมันไม่ก็ไม่น้อยกว่า ห้าแสน ตารางเมตรนะก็คือมันต้องมากกว่า ห้าแสน ตารางเมตร นะครับนะ ก็คือต้อง ต้องห้าสิบเอ็ดไม่ใช่ห้าแสนตารางเมตรห้าสิบล้านตารางเมตรก็คือมันต้องห้าสิบเอ็ดล้านตารางเมตรน่ะ นะครับงั้นที่เราบอกว่าไม่น้อยกว่าห้าสิบล้านมันก็เป็น เป็นอะไรล่ะข้อสรุปที่สมเหตุสมผลอยู่นะครับเออ นะเพราะฉะนั้นข้อสามเนี่ยเราตอบยังไงดีข้อสามเราตอบว่า นะ เอ่อ สรุปได้ ว่า ในเขตนั้น ต้องมี พื้นที่สีเขียว ไม่น้อย กว่า ห้าสิบ ล้าน ตารางเมตรนะครับเออ กล่าวคือ ต้องมี พื้นที่ สีเขียว มากกว่า นะครับมากกว่า เอ่อห้าสิบเอ็ดล้าน ต้องต้องบอกว่าไม่น้อยกว่าเออต้องบอกว่า อ่าก็คือต้องมีพื้นที่สีเขียวไม่น้อยกว่าเออ ไม่ น้อย กว่าห้าสิบเอ็ดล้าน สองแสนเอ่อสองหมื่นห้าพันแปดร้อยตรมเอออย่างเงี้ยนะก็ตอบไปประมาณนี้ นะครับสรุปได้ว่าในเขตนั้นต้องมีพื้นที่สีเขียวไม่น้อยกว่าห้าสิบล้านตารางเมตรนะครับเอออันนี้ก็เป็นข้อสรุปที่ถูกต้องกล่าวคือต้องมีพื้นที่สีเขียว ไม่น้อยกว่าห้าสิบเอ็ดล้านสองหมื่นห้าพันแปดร้อยตารางเมตรนั่นเองนะครับจากที่คำนวณมาโอเคนะก็ประมาณนี้ นะครับ